นะครับสำหรับสิ่งที่เราต้องรู้จากแผนภาพรูปนี้นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราเห็นแผนภาพรูปนี้สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คืออะไรนะครับเข็มของโวลต์มิเตอร์ใช่ป่ะซึ่งเข็มของโวลต์มิเตอร์นี้จะแสดงทิศทางการไหลของอิเล็กตรอนนะครับเพราะนั้นเราก็เขียนไปเลย อิเล็กตรอนจะไหลจากฝั่งนี้มาทางฝั่งนี้แสดงว่าสังกะสีจะต้องทำหน้าที่อะไรครับ ให้อิเล็กตรอนเกิดปฏิกิริยาอะไรครับออกซิเดชันส่วน Cu ฝั่งทางนี้ทำหน้าที่อะไรครับรับอิเล็กตรอนเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction นั่นเองโอเคไหมครับก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะนั้นเขียนปฏิกิริยา oxidation reduction ที่เกิดขึ้นได้ไหมก็ได้นะครับปฏิกิริยา oxidation ที่เกิดขึ้นก็คือ Zn ทำหน้าที่จ่ายอิเล็กตรอนออกไปเป็น Zn 2บวกบวกกับอะไรครับ2อิเล็กตรอนนั่นเองส่วนปฏิกิริยา reduction ที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับก็เป็น Cu 2บวกบวกกับ2อิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นโลหะ Cu นะครับเพื่อจากปฏิกิริยานี้นะครับเราจะพบว่าสังกะสีทำหน้าที่จ่ายอิเล็กตรอนลงไปสังกะสีตัวนี้จะค่อยๆเป็นไงครับจะกร่อนเพราะนั้นต้องจำนะครับด้านออกซิเดชันจะเป็นไงครับจะกร่อนส่วน Cu 2บวกตัวนี้จะวิ่งเข้ามารับอิเล็กตรอนแล้วทำให้ด้านนี้เป็นไงครับหนาขึ้นนั่นเองเพราะนั้นถ้าเขาถามว่าด้านไหนก่อนต้องตอบด้านออกซิเดชันส่วนด้านไหนหนาขึ้นก็ต้องตอบด้านอะไรครับด้าน reduction นั่นเองถามว่าแล้วปฏิกิริยารีดอกเป็นไงก็จับ2สมการนี้รวมกันนะครับ2อิเล็กตรอนแตกกับ2อิเล็กตรอนไปแสดงว่าสมการรีดอกที่เกิดขึ้นก็คือ Zn บวกด้วยอะไรครับ Cu 2บวกกลายไปเป็น Zn 2บวกบวกกับอะไรครับบวกกับ Cu นั่นเองโอเคนะครับก็จะได้ในลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับทีนี้ถามว่าแล้วถ้าระบุขั้วแคโทดขั้วแอโนดล่ะเป็นยังไงนะครับก็ปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นอะไรนะเป็นแอโนดเพราะนั้น reduction ต้องเป็นแคโทดแคโทดคือขั้วบวกเพราะนั้นแอโนดจะต้องเป็นขั้วอะไรครับเป็นขั้วลบนั่นเอง โอเคเนาะนะครับมันก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับถาม โอเคนะนี้ข้อ1ข้อ2ข้อ3นะครับก็จะได้ในลักษณะแบบนี้จริงๆเราลองนั่งทำก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะเปิดวิดีโอถัดไปหรือก็เปิดค้างไว้ก็ได้ให้มันโหลดไปก่อนก็ได้จะได้เร็วขึ้นนะครับทีนี้ก็มาดูข้ออื่นๆบ้างนะครับจาก2ปฏิกิริยานี้เขาถามว่าตัวออกซิไดซ์คืออะไรตัวออกซิไดซ์ก็คือตัวออกซิไดซ์คืออะไรครับตัวออกซิไดซ์แสดงว่าต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่าใครเกิดปฏิกิริยา reduction ในที่นี้ก็คืออะไรครับ Cu 2บวกส่วนตัว reduce ก็คือต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ oxidation ปฏิกิริยา ox ก็คือใครครับก็คือ ZnS นั่นเองด้านใดเกิดการผุก่อนก็คือด้านอะไรครับด้านแอโนดใช่ไหมครับหรือด้านที่เกิดปฏิกิริยาอะไรครับ oxidation ส่วนด้านใดที่อิเล็กโทรนหนาขึ้นก็คือด้านแคโทดหรือก็คือปฏิกิริยาอะไรครับปฏิกิริยา reduction นั่นเองโอเคไหมครับกำหนดขั้วบวกขั้วลบพี่กำหนดไปแล้วเมื่อกี้นะครับเขาถามว่าด้านแอโนดจะมีไอออนใดในสารละลายมากขึ้นด้านแอโนดถ้าเราดูจากรูปด้านแอโนดก็คือด้านนี้จะพบว่าเมื่อเกิดปฏิกิริยาปุ๊บสังกะสีตรงนี้จะกร่อนออกมาเพื่อให้อะไรครับให้สังกะสี2บวกมากขึ้นเพราะนั้นเมื่อปฏิกิริยาเกิดไปเรื่อยๆโลหะสังกะสีจะกร่อนออกมากลายเป็นอะไรครับเป็นสังกะสี2บวกนั่นเองเพราะฉะนั้นด้านแอโนดก็จะมีอะไรมากขึ้นครับ Zn 2บวกมากขึ้นส่วนด้านแคโทดเกิดอะไรครับ Cu บวกจะวิ่งเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะเพราะนั้น Cu บวกจะถูกใช้ไปเรื่อยๆทำให้ Cu บวกเป็นไงครับ ลดลงนะครับดังนั้นจึงเหมือนกับมีซัลเฟตเป็นไงครับมากขึ้นแต่จริงๆซัลเฟตได้มากขึ้นไหมก็ไม่นะครับซัลเฟตจะเท่าเดิมอยู่นะครับส่วนอันถัดไปข้อ9ถามว่าสะพานไอออนทำหน้าที่อะไรสะพานไอออนทำหน้าที่อะไรครับรักษาสมดุล ระหว่างไอออนบวกลบในแต่ละครึ่งเซลล์ให้เป็นไงครับให้คงที่นั่นเองนะครับ โอเคเนาะจำได้ไหมว่ารักษาไงบ้างก็ย้อนกลับมาดูอย่างนี้สมมติว่าพี่ใช้สะพานไอออนในรูปนี้ก็คือเป็น KNO3 KNO3 จะเกิดการแตกตัวให้อะไรครับให้ K บวกกับ NO3 ลบด้านนี้มีไอออนบวกมากขึ้นเพราะนั้นมันก็จะส่งใครลงมาส่งไอออนลบลงมาส่วนด้านนี้มีไอออนบวกถูกใช้ไปเรื่อยๆไอออนบวกลดลงเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องส่งใครลงมาครับส่งไอออนบวกลงมานั่นเอง โอเคเนาะนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ ส่วนข้อ10ถามว่าอิเล็กตรอนจะหยุดไหลเมื่อศักย์ไฟฟ้าของแท่งอิเล็กโทรดเท่ากันนะครับอันนี้จริงๆน่าจะต้องจำหน่อยนะครับข้อ10เนาะนะครับเพราะว่าออกข้อสอบไปเหมือนกันอิเล็กตรอนจะหยุดไหลเมื่อศักย์ไฟฟ้าของแท่งอิเล็กโทรดเท่ากันหรือ ความต่างศักย์เท่ากับ0นะครับแล้วก็จดลงไป ส่วนข้อ11ที่ทางการไหลของอิเล็กตรอนนะครับอันนี้จะไหลจากไหนครับไหลจากสูงไปนะครับไหลจากอะไรนะไหลจากต่ำไปเลยครับไปสูงไหลจากศักย์ต่ำไปศักย์สูงและการไหลของอิเล็กตรอนตัวนี้จะไหลสวนกับอะไรครับสวนกับกระแส จริงๆถ้าใครจำได้ในฟิสิกส์นะครับกระแสจะไหลจากสูงมาต่ำเพราะนั้นอิเล็กตรอนจะไหลจากต่ำไปเลยครับไปสูงนั่นเอง โอเคเนาะนะครับอันนี้ก็คือเป็น11ข้อที่เราต้องรู้จักนะครับพยายามจำอันนี้ให้ได้นะครับถ้าจำได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอเคเนาะได้อยู่นะครับบอกเราว่าเมื่อเห็นรูปนี้ทุกครั้งต้องดูที่อะไรกันครับเข็มของโวลต์มิเตอร์นะครับถ้าเข็มชี้ไปด้านนี้อิเล็กตรอนก็จะไหลไปด้านนี้ถ้าอิเล็กตรอนไหลออกจากด้านนี้แสดงว่าด้านนี้ต้องเกิดเป็นขั้วอะไรครับ สังกะสีต้องเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นแอโนดก็คือเป็นขั้วลบส่วน Cu รับอิเล็กตรอนเกิดปฏิกิริยารีดักชันเป็นแคโทดก็คือขั้วอะไรครับขั้วบวกนั่นเองนะครับก็จะได้แบบนี้ส่วนรูปถัดไปนะครับที่เราเห็นอยู่บีกเกอร์ข้างล่างนี้นะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับครึ่งเซลล์ทางซ้ายกับทางขวาต้องมีความแตกต่างกันแต่ถ้ามองอย่างนี้อันนี้ก็คือใช้โลหะ Ag อันนี้ก็โลหะ Ag จุ่มลงในสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตนี้ก็ซิลเวอร์ไนเตรตเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เหมือนกันแทบจะทุกอย่างนะครับแต่ที่แตกต่างกันก็คือความเข้มข้นตัวนี้ 0.01 โมลาร์ส่วนตัวนี้เท่าไหร่ครับ 0.1 โมลาร์เพราะนั้นจากตรงนี้จะพบว่านะครับถ้ามันมีลักษณะแบบนี้เราเรียกแบบนี้ว่าเซลล์ความเข้มข้นนะครับตรงเซลล์ความเข้มข้นนะครับให้เราจำว่าอะไรนะครับต้องจำว่า เจือจางนะครับครึ่งเซลล์ที่เจือจางจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับเขียนไว้เขียนตัวโตๆไว้ก็ได้นะครับหรือพี่เขียนอย่างนี้ก็ได้เจือจาง เกิดปฏิกิริยาอะไรนะปฏิกิริยาออกนะครับอันนี้ต้องจำนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งเซลล์ที่มีความเข้มข้นมากกว่าก็จะเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าจากรูปนี้ตัวนี้กับตัวนี้ฝั่งนี้เจือจางกว่าแสดงว่าฝั่งนี้ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับปฏิกิริยาออกซิเดชันฝั่งนี้ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction แสดงว่าถ้ามีเข็มโวลต์มิเตอร์เข็มโวลต์มิเตอร์ต้องเบนไปด้านนี้และอิเล็กตรอนต้องไหลออกจากด้านไหนครับด้านซ้ายไปด้านขวานั่นเองนะครับก็จะได้ในลักษณะแบบนี้